โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบไปโรง
โรงเรียนเขาว่าน่าอยู่ แต่พวกหนูไม่ค่อยชอบไป มีคนทำร้ายจิตใจ แต่ทำอะไรไม่ได้สักที โรงเรียนนั้นควรน่าอยู่ ควรเป็นพื้นที่ปลอดภัย กลับบ้านเป็นแพ้ที่ใจจะไปทำไมช่วยตอบหนูที
พี่คะ พี่คือหนูมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
ว่ามา
เรื่องจริงหนูไม่ได้โมนะพี่ว่าโรงเรียนหญิงล้วนชื่อดังหลายที่มีครูที่ด่าพวกหนูเหมือนหมูหมา
เยอะ
คนไม่โดนไม่คิดว่าเป็นปัญหา เพื่อนหนูโดนเรียกไปด่าที่หน้าห้อง ครูบางคนพูดซ้ำจนเหมือนท่องถ้าเปียอยู่ข้างหน้าเขาว่าแรดไว้ผมหน้ามาคืออยากโดนขี่
ใช่ ขี่ละบ้า
ผมยาวหาผัว มัดผมคือยั่ว ผมยาวเดี๋ยวโง่ เดี๋ยวจะบังเพื่อน หนูทาปากครูบอกว่าลิเก พอไม่ทาก็หาว่าไม่สบาย ปากสีแดงครูบอกว่าขายตัว เพลงไม่คล้องจองหนูเขียนเพราะข้องใจ พี่เกตปะทำไง ทำไง พี่ว่าหนูต้องทำไง ทำไม ทำไม พอมีคนออกมาพูดก็เงียบหายไป ทำไง ทำไง พี่ว่าหนูต้องทำไง ทำไม